ค่ะ อีกรอบค่ะ รอบค่ำค่ะ ยังบ่ได้พันพากันอัน จากกันนะ พากันสาละวนอยู่แต่ในสวนเนี่ย ค่ำแล้วจั่งพากันแยกย้ายกัน เมื่อวานนี้หั่น ค่ำมืดหลายก็เลยบ่ได้อันถ่ายเพิ่นฉีดยา ฉีดฮอร์โมนนะ ค่ำมืดหลายมันบ่เห็นนี่แหล้ว มาค่ำเลย เจอกันค่ำ ยังสาละวนกันอยู่โลด เฮาบ่ได้อันถ่าย มื้อนี้แจ้งแน่ สว่างแน่ ก็เลยถ่ายมื้อนี้ แจ้งสว่างเลยมื้อนี้ สีแดงแรงฤทธิ์ขนาด สีแดงแรงฤทธิ์
เห็นแต่ไก่เดียวมา
ไก่หยัง
เห็นคนนี่แหละแต่ไก่
เห็นไก่ติ เห็นคนไก่บ่ โอ้ เขียวขนาดหญ้าพุ้นนะ หญ้าเขียวเขียว
ถ้าฝนตกแฮงสิงามเนาะ
แฮงสิงามกว่านี้ เขียว เขียวปั๊บ ชุ่มชื่น ชุ่มชื้นพร้อมแล้ว
เอ๊ะ นะ
มันนะ
เป็นหญ้าปะ
มีหนามบ่
มีหนาม อันหนาม
ฮะ หนามมายาลาบ
ขนาดใส่ถุงมือ
ขนาดใส่ถุงมือได้นี่ โห
ถุงมือคนจน
ทำงาน ทำงานมาก
ค่ะ เอาเงิน 5,000 มาได้เหือน
<laughs>
ได้คือน้อย
หักบ่หักบ่ได้ท้อเนาะ
เกิดมาบ่ได้ 5,000 ก็มีชีวิตอยู่
เกิดมากัน ชีวิตมีค่ากว่าหั่นติ
เออ มีค่ากว่าเงิน 5,000
มีค่ากว่านั้นเยอะชีวิต
บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
เออ ทำงานไปขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ ขอให้สุขภาพดีก็พอละ
ให้ร่างกายแข็งแรง
ร่างกายแข็งแรง สุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรงก็โอเคแล้ว ทำงานต่อไปได้
เมื่อยแล้ว
เมื่อยได้ติ เซ่ได้ติ โอ้ ผักเขือคำนะ มันจะออกขมๆ เลยค่ะ นึ่งกินกับอัน กับลาบกับป่นนี่แหละ ผักเขือคำ เอามาใส่มันต้องขึ้นนะ เอามาใส่เบิด บ่ค่อยได้กินดอก เอามาใส่ซื่อ ฮะ เกี่ยวบ่เข้าล่ะ หรือว่าแห้งเบิดบ่ แห้งเบิดบ่ หรือใด เกี่ยวบ่เข้าแล้วว่าซั่น ฮะ เกี่ยวน้อย เพิ่นน่ะ เขียวหั่นน่ะ อ่อนน่ะ ป้า แต่มันสิคักนะ มันกินน่ะ แต่มันสิชอบ สมพอมันจั่งแล่นหาแล้ว เนาะ เอาหญ้าอ่อนไปให้มันกินนี่งัว มันหอบใส่บึ้มๆ พู้น มาแล้ว มาแล้ว มันสิว่าแล้วเนาะ เห็นอันถือกระสอบไปเนาะ บึ้มๆๆ แล่นมาใส่ ฮะ
บ่ค่อยได้ไป
เอาแต่หญ้าไปไว้ติ
มันบ่ได้เกี่ยวนะ
เออ
โดนแล้วค่อยไปเกี่ยว
หั่นแหละ จนตั้งแต่พุ้นแหละ ตั้งแต่ไปฮอด
เออ
อันละบ่
บ่ ก็ได้เกี่ยวอยู่ แต่ว่าเอาไปปะไว้ซื่อ บ่ได้
อ่อนหาอันนี้ อ่อนอ่อนเฮาเกี่ยวโดนเนาะมันอ่อนเนาะ
เปรมจะย่างไปเอาเกี่ยวน้อยใน เป่าเหลืองให้ค่อย
เกี่ยวน้อยบ่ สีแดงแรงฤทธิ์ สีแดงแรงฤทธิ์
ผ้ากันเปื้อนกันแดง
ฮะ ผ้ากระเปื้อนกระแดงเสื้อกระแดง
ผ้ากันเปื้อน
แจ่มดี
ซื้อตั้งแต่สมัยขายปิ้ง
เออ
ว่าสิถิ่มหลายเถื่อแล้วเด้
โอ้ดอกดาวเรืองขึ้นมาแล้ว
งามค่ะ
ดอกดาวเรือง สีเหลืองโอ้คือเขียมแท้เอ้าคือดอกใหญ่แท้คักแท้ โอ้ยหญ้ากระโปรงขนาดดาวเรือง
สีเหลืองอ่อยเนาะ
โอ้เหลืองอ่อยเลย คักขนาดเลย มีสาบเสือพร้อมได้พอดีสาบเสือกันเลือด ห้ามเลือด แล้วก็มีอันนั้นพร้อม ล้างจืด ล้างจืดกินอันต้มเพื่ออัน ไผเมาไผเมาบ่ได้เมาแล้วช่วงนี้เนาะ บ่ได้กินเหล้าเนาะ
หาซื้อเหล่าย่าง
หาซื้อเหล้ายากเลยช่วงนี้บ่ได้กิน
อัน
ไผเมากินล้างจืดว่าซั่น
มื้อนี้ ขนาดคุ้ยบ่กินหญ้า
ฮะ
เกี่ยวข้าวนะ
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวมันคมขึ้น
ข้าวบ่นะแสดงว่าเมื่อกี้นี่หันเกี่ยวบ่คม บัดนี้เมื่อยอีกเพราะมันบ่
มันต้องใช้ เอาอีกกระสอบนึงพู้นเด้
กระสอบหนึ่งติ
ไปหอใส่
ตัวนั้นใหญ่ขนาดบอกกระสอบนะเต็มเลย
ใหญ่
ได้หลายเติบติ
ได้ค่ะ พูดกระสอบ ใหญ่มาก เอาจังไหนเอานี่ก่อนบ่
เอาตัวนี้ก่อน
เอาจะโป้งจะ
อันนี้ก็อ่อนขนาด บ่อ่อนธรรมดาได้อ่อนขนาด <laughs> อ่อนแบบ งัวแลนใส่พุ่นละ
นี่นะดอกอันนี้นะปกติมันสิอยู่ในทุ่งนาเด้
เออมันขึ้นมาอยู่นี่สัน
งามเลยดอก
ดอกอันนี้ติ แม่หาอะไรเนาะอีทงนาเด้
แล้วดอก
นี่ขึ้นมาอยู่ผี
มาอยู่ที่ของงง
จังหวะ
ดินอันนี้แสดงว่าดินอันนี้เพิ่นไปเอามาแต่พุ่นบ่
ฮะ จักแล้ว
ดิน
มันมาแต่ใส่ล่ะมันมาแบบไหนมันคือมี
เพิ่นไปเอาดินจกมาแต่พุ่นบ่
มันจังมีอันอยู่ทงนาดอกนี่มันอยู่ทงนาไหมบ่ แต่มันมาอยู่นี่ติ นะหญ้ากันนี่โอ้ เขียวอ่อนๆ ต้นไม้ยะลามีอยู่บ่
บ่มี
ใครอยู่มันจะบ่ปักมือนะ ไม้ยะลามือนั้นดึงมันปักมือ ลาวเอาลาวเหรอโอ้ไม้ยะลา ใส่
เนี่ย
หญ้าหยัง
เนี่ยพื้นบ้านเท่านี้แหละ
หญ้าพื้นบ้านนี่แหละ
จักอันนี้ เออ
เออเกิดเอง
เจ้าอยากฮู้จักหญ้าบ่
หญ้าหยัง
หญ้าไว้อิสราเอลเขาก็ซื้อมาแล้วเขาสิไถปลูกนี่นะ
โอ้หญ้าใบอิสราเอล
เจ้าซื้อมาน้ำเหรอ
เอลแน่ อันลูซี่กินนี่สีม่วง
โอ้ลูซี่กินนารี
งัวมากอะนะ
เออ
เออ
ถ้าโดน เกี่ยวขายแหละ
เด้
หางานให้ร้าน
ปลูกขาย
คอยปลูกแล้วไปเบิ่งเลยอยู่เฮือนคอย
ปลูกอันนี้อันพวกนี้ปลูกอะไรงามแท้เพียงแอวพี่
ไว้แหละ
เออ
มาเรียกเกี่ยวขายสามมัดร้อยสามมัดสี่มัดร้อยเท่าไหร่
เออ
จะปลูกจักต้น
สามมัดสามมัดใหญ่ๆนี่100เขาเจ้าว่า ทีแรกหันเขาเจ้าเกี่ยวมัดละ20บัดนี้โดนว่ากระเทินก็เลยเกี่ยวให้มันเป็นมัดใหญ่สามมัดร้อยว่าซั่น
คอยขายให้แต่อีโพตอนนี้ฮะ
มีงัวบ่
นี่แหละเนาะ
ขายแบบไร
ขายสามกระสอบร้อยถึงละ ขายธรรมดานี่
<laughs>
ธรรมดาแล้วมันแพงกว่าหมูต้องหากระสอบ
กระสอบน้อยๆนี่
สามกระสอบร้อยแล้วคนขายจิ
ซ้อนกันเนาะแล้วแต่สิเกี่ยวให้
กระสอบละเศร้าเลยเนาะของมันร้อย
ฮะ
ผู้น่าตอนนี้ใหญ่ขนาดไหน
ขนาดหญ้าอันนี้ยังสามสอบร้อยเนี่ย
อันนี้ใหญ่ขนาดพุ่นล่ะ
เอาจัดแล้วเกี่ยวสามสอบร้อยเด้อ
ใส่เกี่ยว
เอาจัดแล้วขายจนได้ปีละหมื่นสองหมื่น
แม่แล้วขายไปเนาะ
โอ้ยบ่อึดแล้วเนาะตาวิรัตลุงอันนี้ไม่ไผซื้องัวซื้อควายซื้อเบิด
ผู้ใดซื้องูซื้อควายน่ะซื้อเบิดไทย
เอาว่าปล่อยให้ไม่จะรับคืนทำตายเพราะไทยบ้านเนี่ย
เออ
เสาร์อาทิตย์มาเดี๋ยวให้ร้านเกี่ยวเงินน่ะนะ
อืม
แม่นหั่นแหละ
ว่าจะงานกว่า
ปลูกรถ
จักต้นของ
ยามฝนแล้วไม่ให้งามแท้
คอยปลูกพันต้น
ต้นนั้น อันว่าอิสราเอลวะ
อืม จนได้พันแล้วเดี๋ยวนี้
จนงามแล้วนะจนเพียงแอวละเพียงเอิกแล้ว
พันมันหัน
ของเฮาอันอิสราเอลของเฮาร้อยปลาย เฮาว่าก็สิบ่ซื้อหลายเฮาก็เอามาเฮ็ดเอาแหละ
ให้มันยาวให้มันยาวแล้วก็ขยายเอา
ตอนนี้ปลูกใหม่อยู่หัน2,000กว่าต้นของอีโพอีกเป็น 3,000ต้น
งามแล้ว อันที่เอาไปปลูกหางามแล้วแค่ไปโหดหา
อืมงามเหรอเพียงหัวเข่า
โอ้ เจ๊
จะสปริงเกอร์แหละแก้
ฮะ
สปริงเกอร์
เออ แม่นหั่นแหละ
ถ้ามันคืออ้อยนี่เลย กินนี่นะ
ของอีพ่อก็ว่านกินนี่นะ
กินนารีสีม่วง
โลหนึ่ง เราเลี้ยง
อิสราเอลโอ้
เราบ่มีแห้งไปเกี่ยวหญ้าแล้ว
มันกินมันกันแล่นหาพลังวัว
แต่ว่าเจ้าซื้องัวมาเลี้ยงแล้วปลูกเนี่ย หรือว่าซื้องัวมาเลี้ยง
เกี่ยวหญ้าขาย เฮาสิซื้องัวจ่อยมาเลี้ยงอยู่ คะแนนได้เงินอันนี้นะ
โอ้
โอ้ย
ว่าสิซื้องัวจ่อยมาเลี้ยงติ
เออ ซื้องัวจ่อยตัวละหมื่นกว่าบาทนี่นะ
เออ เออ เออ
อันนี้ก็ความหวังคือกันนั่นล่ะ คนเฮามีความหวัง
คุยแก้เครียดเนาะ
มีความหวังยังอยู่ได้
ทำให้ตัวเองมีความหวัง หาทำงานให้มันออกกำลังกายก็ขาแข็ง
เคยไปอยู่หม่องสบายสบายกะบ่มักดีเด้ คิดว่า โอ๊ย เงินเดือนก็โอเค อยู่แบบหรูหรา อยู่แบบ อื้อหือ ดีอะ อยู่สมุย
คักอยู่แม่นบ่
คัก คักแบบว่า อื้อหือ บ่มีฮอดขี้ฝุ่นเนาะ อยู่บ้านฝรั่ง
เออ
แต่ว่ามันบ่มีอิสระ
บ่อิสระ มันไม่อิสระ
นั่งเบิดมื้อเบิดเว็นบ่ได้เฮ็ดหยัง เออ ก็ปัดกวาดขี้ฝุ่นอันนั้นล่ะ
เออ คักอยู่
ไปขึ้นมา มันคือ มันบ่เข้า บ่มีค่า
คือบ่มีอิสระแท้ติ
มีค่าแค่นั่งเฝ้าเฮือนหั้นนะ
เออ ไม่มีส่วนตัวเลย
มักแบบนี้มั้ง สงสัยสิมักแบบ
สอนสิมักแบบนี้ อิสระเสรี จะเฮ็ดหยังก็เฮ็ด อยากไปไสก็ไป ตามใจตัวเอง
เกี่ยวหญ้านี่ก็
เกี่ยวหญ้านะคักเลยติ
จักแล้ว บางคนเขาบ่เกี่ยวเด้
บางคน เป็นบางคน
เกี่ยวอันยาวๆ มันจังเป็น
เออ ยาวๆ หั่นล่ะ นี่ใกล้สิค่ำแล้วนี่ ใกล้สิค่ำแล้ว ใกล้จะค่ำมืดปืดตาแล้ว เออ ค่ำมืดปืดตาแล้ว ผู้ใดงามหนานี่ก็ดี คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้ค่ะ เจอกันนะคะ สบายดี บังซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า